ของการนำเอากัญชามาใช้ทางการแพทย์นะคะ เวลานี้เนี่ยมีการพูดถึงเฟสที่ 2 ออกมาแล้ว กับกรณีที่จะให้พี่น้องประชาชนสามารถปลูกกัญชาได้บ้านละ 6 ต้นค่ะ ก็จะเริ่มต้นหลังปีใหม่ปี 2564 นะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดคือสถานที่ที่ปลูกเนี่ยชุมชนร่วมกันปลูกได้แต่จะต้องมีรั้วรอบขอบชิดในขณะเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นดินที่ใช้ในการปลูกเนี่ยจะต้องไม่มีสารเคมีหรือโลหะหนักปนเปื้อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ต้องผลิตป้อนให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่เท่านั้นค่ะ โดยนายแพทย์กิติ โล่สุวรรณรักษ์ ผู้อำนวยการสถาบันกัญชาทางการแพทย์ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข มีการพูดถึงการผลักดันกัญชาทางการแพทย์เฟสที่ 2 เพื่อเศรษฐกิจค่ะ บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเขียนรายละเอียดของโครงการเพื่อที่จะนำเสนอให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนาม คาดการณ์กันว่าน่าจะสามารถเสนอได้ประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้สำหรับสาระสำคัญจะมีหลายเรื่องที่ครอบคลุมการใช้ประโยชน์ โดยเรื่องที่จะทำเป็นการต่อยอดเฟสแรกค่ะ คือการใช้กัญชาทางการแพทย์ให้สามารถเข้าถึงในคลินิกได้ทุกแห่ง ทั้งโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ลงไปจนถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่ง ต้องออกมาให้คำแนะนำให้กับแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยว่าจะใช้กัญชาทางการแพทย์ได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นต้องทำอย่างไรนะคะ ส่วนที่ 2 จะเป็นการผลักดันกัญชาทางการแพทย์ในเชิงเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้ประชาชนสามารถปลูกได้ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดนะคะว่าประชาชนที่ปลูกเนี่ยต้องเป็นวิสาหกิจชุมชน หรือว่าสหกรณ์การเกษตร เป็นหน่วยงานของรัฐประชาชนทั่วไปไม่สามารถที่จะปลูกเป็นรายคนได้นะคะ เพราะฉะนั้นระหว่างที่รอการแก้ไขพระราชบัญญัติส่วนนี้ กระทรวงสาธารณสุขก็พยายามจะไปหาแนวทางอื่นๆ คือจะมีการจัดทำโครงการนำร่องเพื่อที่จะทดลองปลูกกัญชา 6 ต้น ในพื้นที่รพสต.ที่บ้านโนนมาลัย ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ให้ครอบคลุม 4 หมู่บ้าน กลุ่มตัวอย่างจะมี 10 หลังคาเรือนค่ะ ก็ให้ชาวบ้านเข้าไปรวมตัวกัน โดยมีรพสต.หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ช่วยกันดูแล ถ้าเกิดได้รับการอนุมัติ ก็น่าจะเริ่มปลูกได้ช่วงเดือนมกราคม 2564 อย่างที่เรียนให้ทราบหลาจะเป็นช่วงหลังปีใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นขออนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เรื่องทดลองให้ประชาชนปลูกกัญชา 6 ต้น โดยไม่ต้องใช้โรงเรือน แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อสักครู่นี้ ต้องมีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ต้องมาหาวิธีการปลูกให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ทั้งดินและน้ำต้องไม่มีการปนเปื้อนสารเคมี และโลหะหนัก ซึ่งผลผลิตที่ได้ก็จะกระจายให้ 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ คือส่งไปยังรพสต.บ้านโนนมาลัยเพื่อที่จะผลิตตำรับยาที่ไม่ยุ่งยาก ถ้าเกิดผลผลิตมากจะมีการส่งต่อให้กับโรงพยาบาลคูเมือง ที่เราต้องทำนำร่องทำสเกลเล็กเพื่อที่จะให้เห็นปัญหาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุด หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดได้ผลดีแล้วเนี่ยก็จะมีการขยายไปในระดับจังหวัดและระดับเขต รวมถึงจะมีการทำสเกลที่ใหญ่ขึ้น เมื่อมีความชัดเจนเรื่องของรูปแบบที่ได้ผลต่อไปค่ะ